เอาละครับก็สวัสดี ผู้เล่น Anime Vanguards ทุกท่านด้วย ตอนนี้ก็ เพิ่งจะอัปเดตหนึ่งมานะครับ ได้มาหนึ่งวันละ ตอนนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มหาโทจิมาเป็นที่เรียบร้อย จากที่เห็นออร่าดำๆนี่ก็คือ cosmetic ของโทจินะ นี่ครับเรามาดูตัวกันดีกว่า อ่า ดูไงวะ ไม่มีให้ดูเหรอ ไม่มีให้ดูด้วย เขาลืมใส่ปุ่มวิวมาหรือเปล่าเนี่ย สักครู่ เอ้ย แปลกดีเว้ย ไม่มีให้วิว ใช่ไหม พวกตัว secret นี่ไม่มีให้วิว เออ ไม่เป็นไร เราก็ เอ้ย มันไม่ใช่ secret นี่มันคือ exclusive นี่เราก็ดูงี้ไปก็ได้ <laughs> โถเว้ย เราจะตัดปกคลิปยังไงดีเนี่ย ผมก็ได้ไป อีโวไปละ อันนี้น่าจะดูไม่ได้ละ เดี๋ยวเรามาดู คร่าวๆก็เวลสี่หก ลงตัวใช้พันห้า หมุนวิวไม่ได้เสียดายวะ เออ เราจะบอกว่าถ้าถ้า อีโวแล้วมัน stat มันอัปเกรดขึ้นด้วย เขาน่าจะปรับมาอัปเดตเนี้ย ปรับมาเยอะเลย อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปดูอย่างอื่นพวก passive อย่างอื่นในเกมแล้วกัน ก่อนอื่นก็ขอ ให้มันกินกัน ไม่ได้ตีแรงไม่ใช่อะไรหรอก นี่ ประมาณนี้ เอฟเฟกต์ ไหนลองไม่ใส่สิ ไม่ใส่นี่ติ่มเลยอะ ใส่นี่คือเท่ขึ้นมาเลย เป็น cosmetic ที่ผม ชอบสุดแล้วในตอนนี้ สำหรับโทจินะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดลองดูว่ามันจะโหดตึงสักแค่ไหน ลุย เอ้ย มาแล้ว โอเค เดี๋ยว ผมจะให้ดู ไอ้พวก ข้อมูลตัวละครคร่าวๆที่อัพลงใน วิกิหรือไม่ก็แฟนดอมกันนะ ว่ามันมีอะไร บ้าง โอเค ลุย เอาละครับ ก็ มีอย่างที่เห็นเลย โอเค เดี๋ยวเรามาลองลงตัวกันดีกว่า ตัวนี้จะลงได้แค่สามตัวนะ เดี๋ยวผมวาง ตรงนี้แล้วกัน อีกสองตัวก็ เอ้ย ลืมเปิดเอฟเฟกต์ สักครู่ เออ เอาสุดๆไปเลยทุกท่าน <laughs> จะรีวิวทั้งทีก็ต้องสุดๆ โอ้ เฮ้ยผม กดดูได้ไหมเนี่ย เฟกเตะเลย หน้าก็ โอ้โห หนอนมันบังหน้าทุกท่าน ตาออก ตามีเอฟเฟกต์แดงๆครับ แล้วก็ skill แรกเป็นการ ปัด ตีวงกลมนิดเดียว แต่ damage ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะ ถ้า ถ้าเทียบกับเลเวลแล้วก็ไม่มี trait ด้วย ผมว่า damage โอเคเลย ผมปิดไอ้นี่ไงวะเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็อัพตันใช้อยู่ราวๆเจ็ดหมื่นกับแปดหมื่นนะ ลงได้สามตัว แต่เราจะมาอ่าน passive ให้ดูกัน แต่ขออัพนี่กัน กันไว้ โอเค passive เวลาเรา อีโวมาแล้ว มีอยู่สามอย่าง อย่างสุดท้ายต้องปลดล็อก อัปเกรดถึงขั้นสิบเอ็ด อันแรก Heavenly Body ก็คือ บวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ว่าทำไม damage มันแรงๆ แล้วก็ตัวนี้จะไม่ ไม่ส่งผล buff ไม่สามารถ buff ตัวนี้ได้ ก็คือใช้ฮารุกะ buff ไม่ได้นะ อ่ะ มันจะตีเท่าเดิม แป๊บนึงทำไมมันตีแรงขึ้น แสดงว่ามันมี buff อย่างอื่นชัวร์เลยทุกท่าน นะผมไม่ดู อ๋อ แสดงว่าถ้าเรา เราไม่ยืนในวง buff เราจะ เราจะบวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอ ไฮยา น่าจะเป็นอย่างนั้น อืม อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ถ้าไม่มีตัว buff ยืนอยู่ในวงจะบวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามนั้นเลย แล้ว แล้วพวก debuff อะได้ปะ debuff ไม่น่าเกี่ยวอะ ไหนผมขอลองกัน debuff ไม่เกี่ยว อ่า ลงฮารุกะ ฮะ อ๋อ นี่ไง damage มันลดละ โอเค ใช่ ห้ามมีตัว buff ยืนในวง ครับ โอเค ส่วนอันที่สอง Passive Challenging Infinity บวกระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack Remove Shield Reduction เวลาโจมตีจะ จะทำให้โล่หายเหรอ ปกติโจมตีมันก็โล่หายแล้วไม่ใช่เหรอวะ แล้วก็ ไม่ ไม่ติดสถานะ การลด damage แสดงว่ามันต้องมีตัวอะไรที่มันลด damage ได้แน่ อันนี้ก็ ไม่สนค่าการลด damage ก็เหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไร วัคซีนอะเออ กัน กันพวก debuff ลด damage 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 บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่ง enemy is killed ศัตรูถูกฆ่าหลังจาก โล่หายเหรอ อืม ก็คือมันจะบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวที่มันมีโล่นะ เวลาเราฆ่าตัวมีโล่ตายแล้วมันจะบวก damage น่าจะ บวกตลอดปะ น่าจะใช่ประมาณนั้น <laughs> ค่อนข้างมึนนิดนึง ตัวนี้อ่าน passive ยาก ผมงงตั้งแต่ Attack Remove Shield แล้ว งง ไม่เป็นไร ใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วย อ่ายังไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรดไปเรื่อยๆเลย ถ้าสอง ก็ หนึ่งสอง เอ้ยผมลืมดู แป๊บหนึ่งนะ มันจะได้รู้ damage หนึ่งสองสามสี่ โอ้โห ตัวนี้ฮิตเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่น ตีละพันก็น่าห้าฮิตอะ มีอัตราคีด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นดีสำหรับทีครับ skill แรกก็ one hit โอเค skill สองฮิตดีอยู่ เอาไว้ละลายโล่ได้ อัพไป อัพไป ล็อก repulsion ว้าว โอ้โห สองพัน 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 ห้าฮิตเหมือนเดิม ค่อนข้างดีนะ ตัวนี้ ผมคิดว่าแค่ฮิตเยอะผมก็ว่าดีละ damage ก็ ค่อนข้างแรงอยู่ ระยะก็ใช้ได้ เวลาโจมตีก็ปกติ ไม่ถือว่าเร็ว แต่ damage damage ใช้ได้เลย แล้วก็ระยะ ผมว่า Domain Breaker ทำลายอาณาเขต ผมชอบท่านี้ว่ะ เออ <laughs> จริงๆ อัพถึงขั้นเมื่อกี้ก็คือดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราต้องดูว่าอัพ เอ๊ะ มันต้องอัพให้ถึง passive น่าจะดีกว่า เออ อันนี้เป็นการแบบ วาร์ปเข้าไปฟันฟันฟันจุ้งจุ้งจ้วงประมาณกี่ฮิตนะ เดี๋ยวดูแบบ damage ประมาณ สามพัน ก็ประมาณสี่ฮิตอะ สามสี่ฮิต ประมาณสี่ฮิตทุกท่าน อืม เอาไปเอาไป Chain Blitz น่าจะใช้โซ่อันนี้ ใช่ไหม หนึ่งสองสาม สาม สามรอบ หนึ่งสองสาม ตวัดตวัด อืม ก็สามฮิต ถ้าผมชอบท่า เอ โอ อี ขั้นแรกมากกว่าทุกท่าน เอาไป สุดท้าย โซ่เหรอ เออ ใช้โซ่แต่มี passive เพิ่มมากขึ้นเฉยๆ ผมชอบอันนี้มากกว่า เนี่ย skill สองอ่ะ ดีอ่ะ ถ้าเป็นไม่ได้ ถ้าไม่อยากเล่นแบบนานๆ ก็อัปเกรดถึงขั้นนี้ผมว่าดีสุดละ ละลายโล่ดีจัด มา เดี๋ยวเรามาดูว่า Active Skill มันทำอะไรได้ โอ้ cooldown น้อยเนี่ย น่าจะต้องเปิด auto ถ้าเล่น อ๋อ มันจะเปลี่ยนแบบ ไอการโจมตีอ่ะ เขาเรียกว่า แอนิเมชันการโจมตีอ่ะ เปลี่ยนจากโซ่ แล้วก็ Domain Breaker เป็น Domain Breaker เดี๋ยวลองกดใช้ Domain Breaker บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ range แล้วก็บอส damage แต่ถ้าเป็นโซ่มันจะ สิบเปอร์เซ็นต์ เราเลือกได้ว่าจะเล่นแบบไหน อันนี้คืออยู่ใน Chain Bit อ่านตามข้างล่างเลยก็คือ ตอนนี้เป็นแอนิเมชันโซ่อยู่ คือตีแรงสิบทุกตัวนั่นเอง เปลี่ยนไป อันนี้คือมึนนะครับ <laughs> โดนบอสตี ส่วนตัวผมคิดว่าใช้โซ่ดีกว่าละ แต่ว่าอันนี้เอาไว้แบบ มันไม่เหลือแล้วอะเอาไว้ฆ่าบอสเฉยๆ น่าจะดีกว่าอันนี้สำหรับฆ่าบอสนะ แต่สำหรับตอนนี้ผมว่ามันยังมีมอนลูกกระจอกก็ใช้โซ่ไปก่อน แต่ถ้าถามว่าอันไหนดีสุด อันนี้เลย <laughs> อันนี้ดีสุดแล้ว ก็ไปเล่นตามนั้นเลย ถ้าได้เป็นโมนาดก็น่าจะดีครับ ดีสุดละ มัน มันจะได้ไม่ต้องอัพสุด skill ผมว่ามันก็ ไม่ได้โหดขนาดนั้น เป็นทางเลือกแล้วกัน ถ้าสู้บอสไม่ไหว แต่ผมก็ว่ามันสู้บอสไหวละ สำหรับทุกตัวนะ ถ้าสู้บอสไม่ไหวจริงๆค่อยเปลี่ยน อันเนี้ย ก็มีประมาณนี้ ก็เวลอยู่ที่ห้าสาม damage ก็ หมื่นเจ็ดเกือบเกือบ ถือว่าตีแรงนะ ผมว่า เพราะว่ายังไม่มี trait เลย มี trait ก็น่าจะประมาณสองหมื่นได้ ผมว่า โอเค สำหรับรีวิวโทจิก็มีประมาณนี้ <laughs> แต่ผมขัดใจกับแอนิเมชันมากเลย รู้สึกว่าแอนิเมชัน ไออันที่สองอะดีสุดละ เสียดายอย่างหนึ่งก็คือ buff ไม่มีผล นั่นแหละ ก็ Cosmetic ใช้ได้ ตัวก็ถือว่าโหดอยู่นะ ไม่ถือว่าอ่อน ถือว่าโหดดิ แต่ผมว่าไอ้นี่มันไม่ไม่น่าได้ใช้อะ สำหรับเล่นปกตินะ เล่นปกติมันก็สู้บอสไหวอยู่ละ น่า น่าจะต้อง อัพถึงขั้นสองน่าจะดีสุดละ แอนิเมชันสอง โอเค ไปของจริง วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมมา รีวิวโกโจคราวหน้าได้ของ อีโว มาแล้ว แต่วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ทีละ บ๊ายบาย ใช้อีโมดได้ปะ นี่ บ๊ายบาย ขอ ขอคิงแป๊บนึง <laughs> เอาหน้าดำ อ่า ปิดเลย บุย